เดี๋ยว เดี๋ยว
เออ แล้วฟังให้มันเนียนๆ แล้วก็ดึงตีนไล่
ยกขึ้น ยกขึ้น
เบิ่งหนามเนี่ยล่ะพ่อน่ะ หนามตัวนั้น
เดี๋ยวโดดไหล
โอ้
เอาเบิ่งเที่ยวนี้ เอาเบิ่งเที่ยวนี้ เอา
เอาละ ดึงจับมัน
เออ เออ มานี่ มันสิไปไสรอด
มันดีนะ รอด แล้วเจ็บเลย
อายุสาครับ
เอาจับมัน จับมา เอา เชี่ยนะ เชี่ยนะ มันจะออกเบิด ไม่เกิด
นี่ล่ะ มองนี่ล่ะ มันสิรอดเด้อ มองไม่ละลาย
เดี๋ยวบัดยังจังลากมือเลย ลากเอาบัด
เห็นบ่ล่ะ โอ้โห
เออ อยู่หั่นละ
รุ่นแหขาด อุ้ม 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 อุ้ม
จะไปไหนรอด
จวด จวด เที่ยวนี้จวด
เออ
เออ
มันอยู่เว้ยมึงแบบนี้ เขาจอมมาให้แต่ที
เหนียว เหนียว โห หอยขึ้นมานำเต็มหนึ่งบาท
เออ ตัวนี้ตัวใหญ่เป็นก้อย
อันนี้หอยเชอรี่
สีทองนี่พอ อุ้ย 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 อุ้ย
มือบ่ปักบ่
บ้า มื้อวานกับมือข่อยจนสอย
เออ ลุงบ่ทันได้อาบน้ำอยู่
สมชื่อว่าแหหมานอีหลีเนาะ โอ้ คนตึกหมานเรื่องบ่ หากินหัวเฮ้ย โอ้ บ่ได้เตี้ยลืมย่องเพิ่น หากินหัวเฮ้ย
เซียนแห
เซียนแห เซียนแห โอ้ ถ่ายรูปเพิ่นไว้หลายๆ ท่าเนี่ยล่ะ เพราะเพิ่นเป็นอวดเมียเพิ่นจักบาทเนี่ย
ลุง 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 พุ่น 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 ที่เด็ด เดี๋ยว
พ่อหรือว่าป่าเดียวนี่
พ่อเลยเนาะ อยู่นี่
ลาลาครูมาให้พ่อเนี่ย เอาสิ
โอ้ ใส่ไปเที่ยว
นี่หยัง นั่นเดี๋ยวน้ำล้างพุ่นเดี๋ยวพ่อไหลจนๆ อยู่พุ่น
พุ่น พุ่น เซียนแหสิบ่ได้ตึก ต้อมมวยให้ล่ะ
ว่าเซียนแหสิบ่ได้เลีย
เออ
แล้วบ่พักกันปลดป่าเด้เดียวแล้วพักกันสะดึงไปเรื่อย
ปลากระเดิด
เออ มาเหี่ยวแล้วงมเศร้างมเศร้าอยู่โอ้ยกูเงือดแล้วบัดเจ็บปากก็บ่เจ็บ
เนี่ยมาตักเอาเว้ย
เอาไปนั่นอยู่บ่
เชอรี่
เอาไปนั่นอยู่บ่พ่อ
เชอรี่สีทอง
ความโอ้
ปล่อยลงหล่น
ทางบ่มันหักเงียงมาหากูน้องหันเนาะว่านมือกูจนสอยว่านนี่
พูดอ่ะ
เออเออตัวใหญ่ได้หรอบ่นี่อยู่เด้อนี่เออ
ที่นี่ใหญ่กว่าอยู่
ใหญ่กว่าอยู่ซา
ใหญ่ใหญ่
ไปไป ไม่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 สู้เจ้าคือบ่จับ
คือเหลืองงามเถอะ
ไปดูไงได้อยู่บ่ บัวท่านเห็นจักตัว
เสี้ยนแหบ่เป็นตาสิแตกตอบมาให้
ว้ามันก็ได้น้ำเส้นเหียน่ะเห็นบ่นี่
พูดอ่ะ
ตอบก็ตอบมาให้ล่ะ
เอากับคุณแล้ว
ได้น้ำเส้นเหีย
สงกรานต์คุณแล้ว
ก็ตองก็เอาไว้
พอดีสาทึ่งไง
ก็ตอง
ว่าตวงไว้เพราะว่า ชื่อมาเลี้ยงเด้นั่นบ่ได้ว่าธรรมดาเด้
เอาไว้ถ้าเอาไว้ทาลาบ
เปี้ยก็ดังก็ต้อมมาให้ล่ะเสี้ยนแหตึกบ่เป็นตาสิแตกอยู่ปานนี้
พุ่นแล้วย่างพุ่นแล้วจังได้ย่าง สงกรานต์จังย่างเฮามันตัวใหญ่ก่อนปลา
เต็มทั้งแล้วบ่เหี่ยว
บ่นี่บ่หันตัวใหญ่ดอกบ่มันต้องบ่ใหญ่อยู่บ่ทึ่ง
เทียนเหียอำเภอเขียงเด้นี่แม่เฒ่าเพิ่นว่า
คันเพิ่นบ่ตึกบ่ได้เพิ่นก็สิว่าโอ้กูเป็นกูนำบ่ทันได้นอนกูบ่ทันได้นอนเพิ่นว่า แค่นว่าเสีย
ว่าสินอนก็เหยียบ ว่ากันเดียด
เอาอยู่ข้างว่าไปรถไปปลูกเอารถบ่แมันตกโถส้วมแล้วบ่
ไปล้างหน้าล้างหน้าว่าซั่นเพิ่นว่านะข้าวเดียวข้าวเดียวว่าดิ
ก็เงือดไหลเด้ ว่ามันสินำก้นกูมากูมาอิดหิวโลโลจนกูอ้อยตายบ่กูว่า
เอาเหี่ยวไป
จับไม่เหี่ยวนี่เหี่ยวสิปวดเหี่ยวให้เพิ่นใส่จอมมันอยู่ใส่ก็
เสี้ยนลากเด้นี่
จักตัวเด้อฟังโอ้บักใหญ่เลยบัด
ต้องเอามันไว้หรอก
เขาแหบ่เนาะ ตำขาเขาดังโคกรวดว่ะ
วาดโทษได้ยินอยู่ว่า
อีหลีนี่แบนแบนของแท้นี่แบน นั่นพูดเขาแล้วเขาแล้ว
โอ้พี่พี่ออกแล้วออกแล้ว
ออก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 เสีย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 เฮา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 
โอ้พูด
เดี๋ยวดึงเฮาเฮาพี่จอมมันจอมมัน
ออกไปนี่ละ
พอแล้ว จังลากไหม โอ้เหียขาด
โอ้พูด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  เอาอยู่ดังนั่นทางดัง
โอ้ยออกแล้วบ่อยู่แล้ว
อยู่อยู่
อยู่นี่ละบ่ไปพูดดอก
นี่แหละมันสิออกมองนี่แหละมองไม่นี่แหละดิ
ออกกระทางมัน
โอ้คุณ
ออกกระทางมันมันมีปัญญาได้มันไป
ออกเบิดบ่แห้ง
มาโอ้ยโอ้ยข้าไม่คงแม่นฟ้าหัวขึ้นเสียฟ้า
โอ้
กูว่าแล้วบ่อยู่เลย
เอาไหม
บ่เชื่อบ่เชื่อ
มันข้าไหมอันนี้แหละ
อันนี้เขา
<laughs> ช่างมัน มันสิไปฮอดไส
แต่ละต้องตีนไปได้
แล้วเอาไปโชว์เขาเนี่ย
เอามาโชว์ไอ้จิ่วเนี่ย
พู้น พู้น
เอาเข้าแหเนี่ย เอามาเข้าแห
โอ้ ไปจ้อย
ไปจ้อย โอ้ย
เอาไปนี่ ไปนี่
ไปซ้ำ
มันสิถ่าเจ้าอยู่ตัว
เขาจองไว้ เอาไว้
ยังตัวหนึ่งอยู่ ยังตัวหนึ่งอยู่ เป็นหยัง
มันจักนิ้ว
เครื่องบ่
เออ
2 นิ้วเป็นหยัง
โอ้ มันใหญ่ปาน มันคือออกหลายแท้
เอาก็เครื่อง 2 นิ้วเนาะพอ
บ่
มันเครื่องนิ้วครึ่งเด้
อันท่อมันเท่าใดนะ
เครื่องก็ 2 นิ้ว
ท่อมาไหม
ท่อมาก็ 2 นิ้วอยู่
โอ้
โอ้ย ถ่ายรูปให้อาจารย์
ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่
ไปเยอะ ไปเยอะ
เต็มจอมเลย บ่มี บ้า เที่ยวนี่กำกาม เอาแม่นั่น หลุดแล้วนั่น
เอาแม่
โอ้
หาเบิ่งปลาดุกต้นกันนะ
หอย พี่ เที่ยวนี่ โห ปลาค่อก็มี ปลาจอก็มี
ว่าปลาค่อนี่เดี๋ยวเรา
นี่เด้ ค่อ มาซื้อลี่
เอาเถอะแม่ เอา ระวังเงี่ยงมันเด้อ ระวังเงี่ยง
ไหนล่ะ โอ้ย บักใหญ่เลยบ่
เออ เอา
โอน โอน
ตักขึ้นจังซี่ลูกพี่ ตักขึ้นจังซี่
จ้า ตักแล้ว
เอาคู่มามัน เร็วมาใส่พี่
ขึ้นเลยบ่ได้บ่
มัดอยู่ มันไปบ่ได้พี่
ปลดไหม
บ่ได้บ่
ปลดทางใด
พี่ พี่ปลด
ซื้อใดล่ะ โอ้ย งานมานี่มาล่ะ เอาไป โอ้ย ยังหม่องนี้อยู่ เอา อาญะ อาญะ อาญะ
พ่อใหญ่สู้ พ่อใหญ่
สู้เงินนั่นแต่ทีแรก กูละตึกแหกิน
ตึกแหสามตัวสี่
สองตัวเลย
เบิ่งแน่เขาปิ้นตาขึ้นมา
เหี้ย
กูเฮ็ดเอาเนี่ย เออ สิบ่ได้เมื่อยตึกแหนะ
เบิ่งแน่มันก็ปิ้นตาขึ้นมา
ดุกไงพี่น้อง เก่งเพ่งเลย เที่ยวนี่ เก่งเพ่ง
อะเนี่ย
หอยดิ
อาเนี้ย ผู้ข้าจับเป็นแต่บักหอย อย่าไป มึงอย่าไป มึงอย่าไป มึงอย่ามาใกล้คนเฮ็ดบ่เป็น
ลงมาใส่ไหมลุง
ใช่ล่ะ
พู้น
เอาใส่เหียเอาเนี่ย เสีย
สองตัว สองตัว
เสีย เสีย เอาใส่เหียเดี๋ยวนี้
ไว้พุ่นไว้เดี๋ยววะ
ออกไปอีกตัวหนึ่งซ้ำนี่แหละ
เสี้ยนเหีย
เสี้ยนเหียวะ
ไปปล่อยสามึงติละสู้
โอ้ย
เทน้ำใส่ เปิดน้ำใส่
ผมกล้วยไว้หยังล่ะพุ่นน่ะ ว่าใช่ไหม
บ้านก็ให้หลานมึงลงไปขี่ เที่ยวนี้จบเกมเลยพี่น้อง มึงต้องหวน บ่ต้องหวนพุ่น
ไป โอ้ย ไปเล่นปลาอยู่
จับได้บ่น้อพ่อใหญ่สู้ เอา
โอ้ เพิ่นว่ามันสิยกขึ้นถ่ายรูปมา
โชว์ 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 โอ้ย บ่คือเลย
จับอยู่ทั้งโคกก็บ่คืออยู่
เอาตบ ตบ
หลุดมือ
เอามือใส่จังสิ มันก็เสียบมือเข้าไปก็ยกขึ้นทั้งสองตัวนั่น เฮ็ดเป็นบ่
อยากถ่ายรูปกับปลา จับปลาบ่ได้
ขี้ไล่แท้ เอามาขึ้นมาให้แล้ว เอานี่สอบ เอาใส่สอบนี่ ตัวใหญ่เอาใส่สอบนี่ แต่ว่าม้วนเอาลงเด้อ ม้วนตัวน้อยๆ อย่าเอาเด้อ ปลาดุกมัน เดี๋ยวสิกูด่างนี่บัด
นี่ดิปลากระเดิด เอาน่ะ
เอาตัว เอาปลากระเดิดได้ข่อย
เว้อ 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 เว้อ
นั่น โซ่ฝีมือ
เออ ใช่ไหม
เสี่ยสู้โซ่ฝีมือเองตัวนี้
เออ วางเป๊ะโลดวะ
เอาเข้ากระสอบมันไข่เลยตัวนั้น
กูบ่ปล่อยมัน
มันยังอยู่ตัวหนึ่งอยู่
มันยังอยู่บ่
เออ
ยังหลายตัวอยู่
โอ้ย ยังหลาย ปลาดุกใหญ่
โอ้ ยังหลายอยู่
โอเค เอาไว้ก็คือ
ข่อยซื้อได้เด้อจักคู่ ข่อยสิมาซื้อคู่หนึ่งไปเพาะ
ว่ามันสิซื้อไปขี่
มันยังหลายอยู่เด้อ
มันสิซื้อไปขี่
ปลาดุกใหญ่นี่ยังพูด
ว่าว่างแห้งเดี๋ยวพอ
อยู่บ่อเทิงแห้งหลาย
ทอดบ่เชียว
นี่ไม่กดใส่แล้วเนี่ย
กูมือ กูมือกินก็กูมือ
เท่ เท่ เท่เลย นั่น
อยู่บ่อเทิงกันตัวใหญ่กว่านี้ บ่อน ตัว เอาใส่สอบบ่ล่ะพ่อ ปลาตัวนี้
หอยเก็บเอา หอย
หอยเก็บใส่คู่ให้นะ สิเอาเทลงเดี๋ยวนี้
ลงน้ำเก็บเอา
โอ้ย มันก็ไปต้มให้เพิ่นต้มก็ได้ตัว
เอาไปนำติล่ะครับ โอ้ เพิ่นบ่กินดอกปลา เอาบักหอยนี่
บ้า
แต่ว่าอัน เอาไปโลด เพราะว่าถ้าเพิ่นอันกินกับตำหุ่ง
ตำบักหุ่ง โอ้ย บักสู้เพิ่นเอาไปใส่กันครับอันนั้น
เอาเชิญเหีย เอาไป
กับพี่เด้ คู่บักหอยเพิ่นเอาไปใส่หั่น
เดี๋ยวลงแล้วล้างให้เพิ่นเนี่ย
ปลาติ
เขาแยกบ่ให้เนี่ย ยังบ่
โอ้ย แยกบ่เป็นเลยพวก
มองได้อีก
ว่าแล้ว
อีกจักบาทนี่มันจะลองเอาลองเหียไหมเอา
คลิปนี้
พอ พอ
พาพี่พน้องจบส่ำนี้ ขอบคุณพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้เสี่ยสู้แน่เด้อ
อ้วนยกมือพร้อม
ดังแท้